ไปไหน
อ่า
มาแล้ว
ฮะ อ่า Sugar cane, sugar cane, sugar cane.
ยูเวตยูเวต
You wait, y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 ou wait ตูด <laughs> โน่น กำลังวิ่งไปเอามาให้ นะกำลังวิ่งมา โน่นกำลังวิ่งมา โน่น <laughs> ใช้ไปเอาจะไปเอาอ้อยมาให้ชิม เห็นเด็กมันกินกันนะครับ เดินไปเดินมามันก็แบกไปด้วย มือก็กัดกินไปด้วย เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูรสชาติเป็นไง นี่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  เบิ่งภายนอกก็จังหยานี่นะ
มันคนละอย่างกับที่ว่า ผู้กองกิน ผู้กองไอ้ต้องกินมันก็ได้เป็นต้นข้าวฟ่าง
ครับ อะไรมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เร็ว
นี่ <laughs> ขึ้นยานี่ปะ
ลอง
เรียบลองเบิ้งลองเบิ้ง
หักเลย หักที่ก็
มันหยาเลยอ่ะ
พี่น้องเอ้ยอ้อยสุดานล้ำเท่านี้แหละ
ไม่สู้ดัน
ลองเท่านี้
มันปอกง่ายนะ
เออปอก
เนี่ยปอกง่ายเลย แล้วก็ยำ
หวานป่ะ หวานแล้วไม่หวานป่ะ
แซ่บ เคี้ยวกินน้ำมัน อ้อยเราเลย หวานหวานหน่อยกว่า หวานหน่อยกว่า อ้อยบานเรา ลักษณะมันเหมือนมันก็หยาเลยอ่ะ เหมือนหญ้าเลย FC อะไร
พอพอดีไม่ได้กิน
แซ่บหลาย เอ้ยแซ่บหลาย แซ่บหลาย <laughs>
Good good good.
ไอ้เนี่ยลูกชายคนโตจ่าสมคิดเขา เนี่ย
Number 1 2 1 2 number three number three คนที่สาม
เอาลูกคนที่สาม เดี๋ยวมาว่าน้ำชูน้ำทรี อันนั้นเซฟไง
พอได้พอได้
เอาก็จะยำแก่เมื่อยเลย
พอหายอยากขึ้นเขาบ้านอยู่
เออ รสชาติมันดีเลยป่ะพอได้ยำไม่ได้แก่เมื่อยเลย กินได้เรื่อยๆมันบ่หวานหวนบ่เลี่ยนนะ เด็ก เด็กไปเก็บมาให้ โอ้ยขี้ฝุ่นก็ได้ โอ้ยพาแลนไว้ขับรถ
เนี่ย
<laughs> เห็นเด็กเขากินนะครับ กัดกินเล่น ก็เลยอยากรู้รสชาติก็เลยบอก ให้ลูกชายคนโตจ่าสมคิดเขา เอาไปให้ลองชิมหน่อย รสชาติเป็นไง <laughs> รสชาติดีเลยครับ <laughs> นี่ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวนะต่อแถว นี่ นี่ มา
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเซ่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับ
ผู้หญิงขอบคุณไง
ขอบคุณค่ะ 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 good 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 <laughs> คนละแผ่นคนละแผ่น โอ้ย ลองดูพี่ อยู่ไทยนี่ขนมปังให้ปลา
กินกินนี่แหละ
<laughs> ของดีเลยแหละมาอยู่ที่เนี่ย ขอบคุณครับ พนมมือด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นี่ทำเงี้ย ขอบคุณครับ นี่นี่นี่ดู ขอบคุณครับเอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เก่งเลย
นี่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 คนนี้มันรู้เรื่อง ลูกชายคนโตจากสมคิดเขารู้เรื่องเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ <laughs> เป็นไงรสชาติเป็นไง Good Good มาคำหน่อย มาคำหน่อย <laughs> มาคำหน่อย แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บหลาย <laughs> เนี่ยดูเสื้อผ้าใส่โอ้ยเนาะ แบ่งปันให้น้อง <laughs> ทำไมไม่กินในเราเนี่ย กินไม่เป็นบ่ เนี่ยกิน อร่อย นี่อร่อยอร่อยฮะอร่อย อร่อยลูก นี่ลูกพี่กินให้ดูเนี่ย
อร่อย
อร่อย ดูสีน้ำก่อน ขึ้นน้ำสางเนอะ ขึ้นน้ำสางเนี่ยเอาขุ่นๆนิดนึง เหมือนน้ำบ่อน้ำบาดาลน้ำสางบ้านเฮาครับแต่ก่อน สีอย่างนี้เลย You eat นะ Drink water Drink water
Water.
Yeah, water. อ๋อ นี่ อ๋อน้ำเฮียน้ำเฮีย ให้มันเอาตัวนี้ล้างมือให้มันกินตัวคุณดีกว่าลูกพี่
นี่
เนี่ยเอาตัวนี้ล้างมือเอาตัวนี้ล้างมือกินตัวนี้ โอ้เฮียกินเลยกินอยู่ ดูดิไอ้นี่เอาใส่ถังไว้เหมือนกับไปกินที่บ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ เอากลับไปกินที่บ้านหรือไปฝากคนที่บ้านไม่รู้นะ เฮ้ยไหนชมดู มันล้างมือแล้วก็ขาวนะมือมันนะ แบ่งกันแบ่งกัน กลุ่มเด็กที่มันน่ารักน่ารักน่ารักอ่ะมันก็น่าให้นะครับ แต่เด็กบางกลุ่มอ่ะมันไม่น่ารักนะครับ เอาหินเฟี้ยงรถเอาไม้ขว้างใส่รถอย่างเงี้ย ยกนิ้วกลางให้ มันไม่ใช่เด็กเด็กเนี่ยเด็กตัวเล็กๆเท่าไอ้เสื้อเหลืองเนี่ย ชูนิ้วกลางให้ขว้างหินใส่รถพวกนี้ ไม่น่ารักเราก็ไม่ให้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ